จากการแสดงที่เยี่ยมของ RyanReynolds ในบท Deadpool แล้ว HughJackman ในบท wolverine ก็ยังคงทำได้ดีไม่แพ้กัน สมกับที่เป็น wolverine ในดวงใจหลายๆคนเลยทีเดียว ก็ผสมผสานของความเกรียนและความดุดันของทั้งสองตัวละครทำให้หนังมีมิติที่น่าสนใจและไม่น่าเบื่อเลยครับ เอาจริงๆภาคนี้เนี่ย Deadpool กับ wolverine มันมีความแอบแบบเออแอบใจกระเลกันอยู่หลายฉากเหมือนกันนะ <laughs> คือแบบมันไม่ชวนจิ้นแบบพวกหนังวายแต่แบบ Deadpool ก็เกรียนๆของมันอะคือมีแอคชั่นแบบอุ้ยแตะตัวนู่นนี่นั่นเออพูดสอบไปทางนั้นเยอะมากกับ wolverine แบบเออฮาดี สมเป็น Deadpool มากเลย แล้วก็แบบโอ้โห ฉากที่ประจำของ Deadpool คือฉากมีดเสียบไข่ก็ต้องมาครับเออไม่น่าจะเห็นในเรื่องอื่นของดิสนีย์แหละน่าจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียวมั้งนะ <laughs> ผมก็เสียวอยู่ไม่น้อยเลย โดยในเรื่องในภาคนี้เนี่ย Deadpool จะค้นพบว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่กำลังตกอยู่ในอันตรายทำให้เขาต้องตามหา wolverine มาช่วย ซึ่งภาพนี้ผมมองว่ามันมีการอิงเรื่องที่ดิสนีย์ซื้อฟ็อกนะ มาเล่นเป็นมุกค่อนข้างเยอะเลย เออ และการที่ Deadpool จะเข้าไปในจักรวาล Marvel ของดิสนีย์ก็คือแบบโอ้โห <laughs> ก็มีแซวเยอะมาก เออ เพราะงั้นถ้าใครเป็นแฟนหนัง Marvel ฟ็อกดิสนีย์อะไรพวกเนี้ยก็จะโหจะเซอร์ไพรส์พรึบเลยครับ บอกก่อนเลยนะว่า Easter egg เยอะมาก แต่ว่าถ้าใครไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน ก็ยังรับชมได้อย่างเพลินๆนะ แบบมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็โอเคอะเข้าใจได้ เพราะแบบมันไม่ได้ถึงว่าต้อง require ภาคเก่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความว้าวที่แบบเห็นตัวละครนู่นนี่นั่นโผล่มามันจะเอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นไงถ้าเป็นแบบแฟนหนังฟ็อกแฟนหนัง Marvel เงี้ยจะแบบมีความว้าวเซอร์ไพรส์มากกว่าเออ แต่ก็ดูได้แบบเพลินๆแบบว่าเอ้ยดูถือว่าเป็นหนังที่สนุกได้แบบเออสไตล์ของมันเองได้เออในส่วนของการเลือกโรงเนี่ยผมมองว่าถ้ามาดู IMAX อ่ะน่าจะสะใจที่สุดแล้วครับ ก็เรื่องนี้นะมันเป็น ทรี ดี เพราะงั้นถ้าดูแบบเออ IMAX น่าจะเห็นแบบสะใจดีๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำว่าเออเรื่อง โฟร์ ดี กับเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะแบบมันไม่ค่อยมีพวกเอฟเฟกต์สภาพอากาศอะไรอ่ะเออส่วนใหญ่จะมีแบบเป็นพวกฉากต่อยตีฟันยิงปืนอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบพวกสั่นโยกๆไปมามากกว่าเออพวกเอฟเฟกต์ละอองน้ำอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีหรอกเพราะงั้นก็ถ้าแบบชอบละอองน้ำเงี้ยก็เออไม่ต้องเข้า โฟร์ ดี ถ้าแบบอยากไปหาสั่นๆให้นวดสบายๆก็เออ โฟร์ ดี เอ็กซ์ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าภาคเนี้ยเหมือน Deadpool มันก็แบบเฮ้ยมันดูเป็นคนดีนะมันดูรักเพื่อนขึ้น <laughs> คือเขาแบบเขามีเพื่อนอะไรเงี้ยเขาเลยแบบดูเป็นคนดีขึ้นเออมองว่าอย่างนั้นมั้ง แล้วก็บอกเลยว่าโหตัวละครมากันแบบเยอะมากคิดอยู่ว่าโหค่าตัวนักแสดงเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> น่าจะบานแต่ก็โหคุ้มค่านะ เออเห็นแล้วแบบ ชอบอยู่แต่ ไม่เราไม่สบายนะไม่สบาย <laughs> มากันแบบเออสะใจดี แล้วในส่วนของเรื่องดนตรีประกอบภาคนี้นะครับก็คือแบบ มีทั้งแบบเพลงเก่าเพลงใหม่มาแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเก่ามากกว่านะบอกเลยว่าแบบขอแอบแซวหน่อยมีเพลงหนึ่งคือใช้ได้คุ้มมาก ใช้ได้ฉากสำคัญด้วยแต่ถ้าพวกฟังเป็นเพลงอะไรก็ลองไปฟังดูครับ <laughs> แล้วก็ความประทับใจส่วนตัวของผมตอนหนังเรื่องนี้นะก็คือการที่ป่าโลแกนน่ะได้มาเล่นเป็น wolverine อีกครั้ง แล้วแบบเออฉากโชว์กล้ามป่าเขาก็ยังโหยังเท่อยู่เลยโหไอคนนี้มันเชิญเลดแล้วโคตรเจ๋งเลยว่ะกล้ามน่ากลัวชีแล้วยิ่งเป็นการเจอกับ Deadpool แล้วก็แบบ <laughs> ฮ่าเกเรเกเรดีเออชอบเหมือนกันแบบ <laughs> กวนดี แล้วก็ลงไปถึงดารารับเชิญอย่างนักแสดงซีรีส์ชื่อดังคนหนึ่งนั่นก็ชอบครับจำตั้งแต่เสียงมาเลยโหส่วนจะไปใครนั้นก็
Have a secret I'll never tell.
You know you love me. X O X O.
ไม่บอกนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้เขาบอกเลยว่าภาคเนี้ยเป็นภาคที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณเป็นแฟนของ Deadpool หรือ Wolverine หรือแม้กระทั่งแฟนของจักรวาล Marvel เองเนี่ย ภาคนี้จะทำให้คุณประทับใจและอยากดูอีกหลายๆรอบแน่นอนครับผม รีบจองตั๋วแล้วไปดู Deadpool x Wolverine กันได้แล้ววันนี้ แล้วมาแชร์ความรู้สึกและความประทับใจของคุณกันนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Manypocket ของเราด้วยนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ